สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวตลับจระบีให้ดูนะคะ ตลับจระบีเนี่ยในท้องตลาดเนี่ยก็เขาก็จะเรียกกันเป็นเบอร์นะคะ คือมีเบอร์สอง มีเบอร์สาม แล้วก็มีเบอร์สี่ หน้าที่มันก็คือว่า หน้าที่มันก็คือว่ามันใส่จระบีค่ะ ใส่จระบีในนี้ ใส่จระบีในนี้ให้เต็มนะคะ แล้วก็ปลายมันจะมีรู ปลายมีรู ก็คือว่าตัวเนี้ยขันลงไปพอเราใส่จระบีเต็มแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยขันลงไปเพื่อเร่ง เร่งจระบี การเร่งจระบีเนี่ย จระบีจะไหลออกมาทางนี้ค่ะ เพื่อไปหล่อเลี้ยงลูกปืน ซึ่งใช้ในงานของปั๊มหอยโข่งนะคะ ปั๊มสูบน้ำแบบหอยโข่ง จระบีก็จะเร่งตรงนี้แล้วมันก็จะฉีดลงไป ฉีดลงไปแบบโดยใช้มือเนี่ยนะ ในในการใช้มือเร่งเนี่ย เร่งตรงนี้นะคะ เร่งลงไป มันก็จะไปกด กดจระบีที่อยู่ในข้างในนี้ และจระบีก็จะไหลออกจากทางนี้นะคะ แล้วก็จะไปหล่อลื่นให้กับตลับลูกปืนในกระปุกลูกปืนของปั๊มหอยโข่งนะคะ ที่มันทำหน้าที่รัดเพลาแล้วก็ไปขับใบพัด ทีนี้จะวัดขนาดให้ดูนะคะ ตัวเนี้ยเรียกว่าตลับจระบีเบอร์สามนะคะ เบอร์สามเนี่ยจะมีเกลียว เกลียวบริเวณเนี้ยเขาเรียกว่าเกลียวสองหุน เป็นเกลียวแป๊บนะคะ เกลียวแป๊บสองหุน ถ้าหากว่าวัดเป็นมิลเนี่ย วัดเป็นในใช้เวอร์เนียจับเนี่ย มันก็จะได้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า มิลนะคะ ถ้าเราวัดความกว้างตรงนี้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า มิลนะคะ แล้วก็เราก็จะวัดที่ตัวตลับมันนะคะ คือความกว้างบริเวณนี้นะคะ ตัวนี้คือเรียกว่าตลับจระบีเบอร์สาม ในท้องตลาดเบอร์สามก็จะตัวเท่ากันหมดนะคะ ตัวเท่ากันประมาณนี้นะคะ ถ้าเราวัดตรงนี้มันก็จะได้อยู่ที่ สามสิบ มิลนะคะ อยู่ที่ สามสิบ มิล ถ้าเป็นตลับจระบีเบอร์สอง บริเวณกระปุกบริเวณที่เราวัดได้ สามสิบ มิลเนี่ยมันก็จะเล็กกว่านี้นะคะ แต่ว่าปลายเกลียวเนี่ยจะเท่ากัน ถ้าเป็นตลับจระบีเบอร์สี่บริเวณกระปุกตรงนี้ตัวที่ใส่ตัวเนี้ยมันก็จะกว้างขึ้นนะคะ ก็จะกว้างกว่า สามสิบ มิลค่ะ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะคะ เผื่อว่าเวลาจะซื้อตลับจระบีหรือว่าคุณผู้ใช้จะสั่งจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ จะได้สั่งถูกนะคะ ว่าตัวเองจะใช้ตลับจระบีเบอร์ไหนดี ในปั๊มใหญ่ก็ใช้ตัวใหญ่หน่อยนะคะ ตลับจระบีเบอร์สามเนี่ยเหมาะกับปั๊มหอยโข่งขนาดที่มีท่อน้ำเข้าน้ำออก สาม นิ้วนะคะ ถ้าเกิดแล้วก็ในปั๊มหอยโข่งเบอร์ขนาดที่ท่อน้ำเข้าน้ำออก สอง นิ้วเนี่ยก็ใช้ตลับจระบีประมาณเบอร์สองหรือเบอร์สามนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นปั๊มหอยโข่งขนาด สี่ นิ้ว ก็จะใช้เบอร์สามก็ได้ หรือว่าใช้ขนาดที่เบอร์สี่ขึ้นไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ